ดูดวง 12 ราศีรายสัปดาห์ประจำวันที่ 1-7 เดือนเมษายน 2566 ชาวราศีมังกร ช่วงระหว่างวันที่ 1-3 บางท่านก็มีเกณฑ์เดินทางไกล เดินทางท่องเที่ยว พักผ่อน หรือบางท่านก็ได้จัดการงานที่ค้างคาให้สำเร็จ หรือบางท่านเดินทางไปพบผู้ใหญ่ หรือขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดี ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนคุณดีมาก วันที่ 4-5 ท่านใดที่ทำธุรกิจการงานต้องวางแผนการจัดการเรื่องงานให้ดีนะคะ อาจจะมีความวุ่นวายหรือยุ่งยากเรื่องเอกสารบ้าง หรือบางท่านต้องจัดสรรเรื่องบัญชีให้ดีระวังของหาย อาจจะสร้างความเสียหายให้กับธุรกิจหรือการงานของคุณ หรือเอกสารสูญหายได้ค่ะ หรือบางท่านก็อาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำไฟ หากเกี่ยวกับรถยนต์ก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องหม้อน้ำ และบางท่านก็มีภาระการใช้จ่ายในครอบครัวเยอะมาก ส่วนท่านใดที่ทำการเจรจาซื้อขายหรือว่าติดต่องาน ก็มีโอกาสได้รับความสำเร็จแต่ว่ายุ่งยากเรื่องเอกสารหรือการพูดจาการพูดคุยต้องใช้ชั้นเชิง วันที่ 6-7 เนี่ยคุณจะมีรายได้เข้ามาเยอะ แต่รายจ่ายก็เยอะด้วยเช่นกัน หรือบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการไปงานสังสรรค์ต้องเสียเงินเสียทองเยอะพอสมควร ด้านความรักสำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้ว หรือคบหาดูใจกันแล้ว ครอบครัวของคุณคู่ของคุณก็จะเรียกร้องมากเกินไป เช่นต้องการเงินใช้เยอะมากสำหรับคนโสดก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ แต่แนะนำว่าดูให้ดีๆนะคะ และอย่าเพิ่งไว้วางใจ คบหาดูใจคิดให้ถี่ถ้วนก่อน ด้านสุขภาพ ต้องดูแลสุขภาพทางด้านกระเพาะอาหาร หรือเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกิน รวมถึงกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นต่างๆ ค่ะ การใส่รองเท้าต้องอย่าใส่ส้นสูงมากเกินไปนะคะ เมื่อยและปวดขา ดูดวงท่านที่เกิดราศีกุม ระหว่างวันที่ 1-3 บางท่านก็ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ อย่างเช่นการตัดสินใจซื้อรถ หรือบางท่านก็ตัดสินใจซื้อบ้าน หรือบางท่านต้องตัดสินใจจ่ายเงินจ่ายทองเพื่อการลงทุน หรือบางท่านอาจจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่ออนาคตที่ดี และบางท่านก็ทำบุญเพื่อหวังผล ปรารถนาให้ชีวิตมีความสุขและมีความราบรื่นในเรื่องของการทำงาน และมีความสุขสมหวังในด้านต่างๆ วันที่ 4-5 ลูกน้องบริวารของคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกหนักอกหนักใจบ้าง หรือลูกน้องบริวารอาจจะลาพักผ่อนเดินทางไกล หรือหากท่านใดที่มีลูกลูกของคุณอาจจะต้องใช้เงินเยอะ หรือบางท่านลูกของคุณหรือคนที่อายุน้อยกว่าอาจจะมีเหตุ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเขา หรือมีเหตุเจ็บป่วยไม่สบาย รวมถึงตัวคุณอย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงจนเกินไปนะคะ วันที่ 6-7 มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของหายแล้วได้คืน หรือท่านคิดว่าสิ่งใดมันหลุดมือไปแล้ว มันก็มีโอกาสที่จะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งได้ ด้านความรักของชาวราศีกุมสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือเป็นคนที่เปิดตัวคบหาดูใจกันแล้ว ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ตามอกตามใจซึ่งกันและกันดี ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันได้สำหรับคนโสดคุณก็จะมีเสน่ห์ในหมู่เพื่อน และมีคนแนะนำให้รู้จักกัน แต่ก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี อย่าไปในสถานที่อโคจรมากมาย อย่าไปดื่ม อย่าไปเที่ยวมากจนเกินเหตุนะ ดูแลตัวเองด้วย ดูดวงท่านที่เกิดราศีมีน วันที่ 1-3 คุณควรจะดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ โดยเฉพาะการปวดหัวหรือว่าหัวใจเต้นแรง หรือบางท่านต้องมีการไปพบแพทย์ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผู้ใหญ่เจ็บป่วยไม่สบายด้วย วันที่ 4-5 การเจรจาหรือเรื่องที่คุณรอคอย คุณจะได้รับความสำเร็จดี หากท่านใดที่รอฟังข่าวหรือเรื่องราวอะไรอยู่ คุณก็จะได้รับข่าวนั้นๆ หรือได้ข้อสรุปที่ดี วันที่ 6 และ 7 คุณจะมีรายจ่ายเรื่องการเงินเยอะพอสมควร และรายได้ของคุณก็มีเข้ามาด้วย ก็แนะนำว่าวางแผนเรื่องการเงินให้ดีค่ะ ด้านความรักสำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้ว หรือท่านที่เปิดตัวคบหาดูใจกัน คู่ของคุณอาจจะทำให้รู้สึกหนักอกหนักใจ หรือมีเรื่องที่ปิดบัง หรือทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แต่คุณก็จะได้รับคำตอบที่ดีขึ้น สำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจและคุณจะลุ่มหลงรักเขามากๆ ก็แนะนำว่าดูให้ดีก่อนนะคะ ค่อยๆศึกษาดูใจกันไป พยายามทำความรู้จักกันให้มากสืบเสาะหาความจริงซะก่อนก่อนที่จะตกลงปรงใจกันค่ะ